อ้าวที่นี่ก็ดูเลยว่ามันมี เรื่องแรกคือปริยัติคือสิ่งที่ต้องรู้ แล้วพอมาถึงเรื่องที่สองก็คือปฏิบัติ เรื่องปริยัตินั่น จะแบ่งอย่างไรก็ได้แบ่งเป็น ตามพระคัมภีร์ก็ว่า พระวินัยพระสุตตันตะพระอภิธรรม อย่างนี้ก็มี หรือจะแบ่งเป็น นิกายเป็นทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตนิกายขุททกนิกายอย่างนี้ก็มี ก่อนนี้ก็แบ่งอย่างนั้นต่อมาแบ่งเป็นพระไตรปิฎก ก็แปลว่าความรู้ทั้งหมดนะคือปริยัติ พอ ที่เรื่องปริยัติก็มีปฏิบัติโดยส่วนใหญ่หรือที่ใช้กันอยู่ทั่วไปก็คือ ศีลสมาธิปัญญา เอาความรู้เรื่องศีลมาปฏิบัติศีลเอาความรู้เรื่องสมาธิมาปฏิบัติสมาธิ เอาความรู้เรื่องปัญญามาปฏิบัติปัญญา มันก็เกิดตัวจริงของศีลสมาธิปัญญาขึ้นมา ก็จำไว้สามคำนะศีลสมาธิปัญญา บางทีมันคล้ายกับอัน น่าอัศจรรย์ว่ามันไอ้สามสามนี่ ใช้ได้ไงปริยัติก็คือ จะให้เป็นสามนะ มันก็คือ พระวินัย พระสุตตันตะและพระอภิธรรม ก็สาม พอมาถึงปริยัติปฏิบัติก็สามคือศีลสมาธิปัญญา ไปปฏิเวธคือมรรคผลนิพพานก็สามได้เหมือนกันสามสามสามนะ ไม่รู้จักศีลสมาธิปัญญา โดยโดยหัวใจโดยข้าวข้าวข้าวเงื่อน คำว่าศีลศีลนี่ มันแปลว่าปกติปกติ แต่คนโดยมากไม่รู้ มักจะเอาไปปนกับคำว่าสิกขาบท ที่จริงที่เราพูดกันอยู่นั้นมันไม่ถูกอะที่เรียกว่าศีลห้านะมันไม่ใช่ไม่ถูกตามภาษาบาลีไม่มีในภาษาบาลี มันมีสิกขาบทห้า ศีลห้าศีลแปดศีลสิบมีสิกขาบทห้าสิกขาบทแปดสิกขาบทสิบ ท่านปฏิบัติสิกขาบทเหล่านี้แล้วมันจะมีศีลขึ้นมาคือความสงบ คำว่าศีลแปลว่าความสงบ สิกขาบทคือบทเรียนหรือหัวข้อที่ต้องปฏิบัตินั่นเรียกว่าสิกขาบท ปาณาติปาตาอทินนาทานานั้นตัวสิกขาบทไม่ใช่ศีลแล้วแต่มันเรียกกันผิดๆว่าศีล มันเป็นสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เป็นสิกขาบทไอ้แปดหรือสิบก็เป็นสิกขาบท เมื่อปฏิบัติสิกขาบทเหล่านั้นครบถ้วนแล้วมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าศีลขึ้นมาคือภาวะปกติภาวะสงบภาวะปกติ เรียกให้ถูกก็เรียกว่าสิกขาบทสำหรับปฏิบัติแล้วก็มีผลคือศีลเป็นศีลตัวศีลขึ้นมาคือความสงบ ผู้จะทำสมาธิต้องมีศีล ก็หมายถึงมีความสงบนะ ไม่ใช่มีเพียงแต่สิกขาบทเอามาว่าสิกขาบทเดียวนั้นแล้วทำสมาธิเดียวนั้นเป็นพิธีรีตองมันก็เด็กเล่น มันต้องมีภาวะปกติสงบแห่งจิตใจ เป็นเดิมพันเป็นพื้นฐานแล้วก็ทำสมาธิได้นะ ทั้งศีลห้าก็ได้ศีลแปดก็ได้เท่าไรก็ได้หรือไม่ได้รับสิกขาบทเลยก็ได้ ถ้ามันมีภาวะปกติอยู่แล้ว จิตใจของคนนั้นมันมีภาวะปกติก็จะมีศีลอยู่แล้ว ก็ทำสมาธิได้เลย มีสิกขาบทก็เพื่อเกิดศีลมีศีลก็เพื่อไปสนับสนุนสมาธิให้ทำสมาธิได้โดยสะดวกได้โดยง่าย คุณอย่าไปเอาไปปนกันเสียสิกขาบทก็สิกขาบทไอ้ศีลมันก็คือศีล สิกขาบทก็คือตัวบัญญัติเป็นข้อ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 ปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็เกิดภาวะปกติหรือสงบมันก็คือศีล เราจะมีศีลโดยไม่ได้ไม่ได้มีสิกขาบท เมื่อเราอยู่อย่างปกติเนี่ยมีภาวะปกติ ไม่ได้เกี่ยวกับสิกขาบทก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ปกตินั่นต้องเอาสิกขาบทเข้ามาจัดการให้มันมันให้มันปกติ ถ้าเรามีศีลอยู่ได้โดยที่ว่า ไม่ได้ทำผิดอะไร ให้กำเริบให้ยุ่งยากลำบากเราก็มีศีลอยู่ได้ โดยไม่ได้สมาทานสิกขาบทแม้แต่ข้อเดียว จริงหรือไม่จริงก็ไปลองดูไปลองคิดดูสังเกตดู ถ้ามันมีภาวะปกติสงบทางกายทางวาจานี่มันก็มีศีลทันทีมันมีศีลทันที แล้วบางทีสิกขาบทที่กำลังไม่ไม่ลงรูปลงรอยต่อสู้กันวุ่นวายไม่มีศีลก็ได้ มันรุงรังมันมันสู้รบกันกับสิกขาบทไม่มีความสงบ ไม่มีศีล ทั้งที่สมาทานสิกขาบท ไม่มีศีลก็ได้ ถ้ามีภาวะปกติสงบแล้วก็มีศีลเท่านั้น พยายามมีศีลที่เป็นศีลไม่ใช่เพียงแต่ถือสิกขาบทซึ่งยังไม่แน่ว่าจะถือได้หรือไม่ได้ มีศีลเมื่อมีภาวะปกติที่กายที่วาจา สิกขาบททั้งหลายนั้นช่วยให้มีศีล ใครจะถือสิกขาบทห้าแปดสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบเอ็ดและสามสิบภิกขุณี ก็ได้นะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่ตัวสิกขาบทก็เป็นสิกขาบทไม่ใช่ตัวศีล ตัวศีลคือตัวความสงบ ไม่มีความสงบมันก็ไม่ไม่อาจจะทำสมาธิได้ มันเพียงแต่มาว่าสิกขาบทว่าว่าว่าแต่ว่าแต่สิกขาบทมันไม่มีความสงบมันก็ไม่เป็น บาทฐานของสมาธิได้ไม่เป็นพิธีรีตองทำเล่น แต่ถ้ามีภาวะปกติภาวะปกติแห่ง กายวาจามีศีลแล้วก็ทำสมาธิได้เลย อ้าวรู้จักศีลกันไว้อย่างนี้ ตัวความปกติสงบนั่นก็เรียกว่าศีล การกระทำให้เป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าศีล ผลที่ได้รับมาเป็นความสงบก็เรียกว่าศีล ตัวสิกขาบทนั้นท่านถ้ามองในฐานะที่เป็นเหตุให้เกิดศีล ก็จะคอยพอจะสงเคราะห์ในศีลได้เหมือนกัน แต่รู้จักสังเกตแยกให้ดีมันคนละอย่างสิกขาบทบทสำหรับศึกษานะ ศีลมันเป็นผลของการศึกษาคือสงบ รายละเอียดไปศึกษาเองหนังสือหนังหาตำรับตำราเยอะแยะไปหมดศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือมากกว่านั้น อ้าวที่นี่ก็มาถึงสมาธิสมาธิ ศีลแปลว่าสงบสมาธิแปลว่าตั้งมั่น ไอ้ศีลเนี่ยปกติก็ทางกายทางวาจา สมาธิสงบนี่ทางจิตทางจิต เป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องทางจิต จิตตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิ ตามธรรมดาจิตของคนทั่วไปนั่นมันก็ จะฟุ้งไปไม่มีไม่ค่อยจะหยุดนะ ไม่ว่าจะมันจะเหนื่อยมันจะจะหยุดหรือจะนอนมันจะหยุด แต่ธรรมดามันชอบคิด ไม่หยุด คิดนั่นคิดนี่คิดนู่นเรื่อยไปจึงเปรียบเหมือนกับว่าลิง กระโดดจากกิ่งไม้นี่ไปกิ่งไม้นั่นกระโดดจากกิ่งไม้นั่นไปกิ่งไม้นู่นกระโดดจากกิ่งไม้นู่นไปกิ่งไม้อื่นเรื่อยๆไป มันก็จิต ละจากอารมณ์นี่ไปสู่อารมณ์นั้นไปสู่อารมณ์โน้นไปสู่อารมณ์นู่น ไม่มีหยุด ยิ่งมีสิ่งแวดล้อมเรียกกระตุ้นมากมายด้วยแล้วก็ยิ่งไม่มีหยุด อย่างนั้นเรียกว่ามันไม่ตั้งมั่นมันไม่ตั้งมั่น มันไม่มีประโยชน์ หรือมันไม่มีประโยชน์เต็มที่ เมื่อใดตั้งมั่นเมื่อนั้นจะมีประโยชน์เต็มที่ เมื่อใดจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจะมีกำลังสูงมีเรี่ยวแรงสูงมีกำลังสูง มีความเหมาะสมที่จะ ทำหน้าที่ แล้วก็จะไม่มีอะไรรบกวนก็สบายและเป็นสุข แล้วก็บริสุทธิ์